เดือดนะครับ สาวสั่งอาหารผ่านไรเดอร์ฝากไรเดอร์ส่งหน้าห้องนะ แต่ว่าเจอไรเดอร์ตอบกลับแบบนี้ เพื่อนๆคิดว่าไง เออ สวัสดีครับผมเจ็ทเด็กส่งแกงครับ วันนี้เรามาสรุปข่าวดราม่า Delivery Rider ไม่ได้ทำมาน่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องครับ ประเด็นที่กำลังร้อนแรงสำหรับสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆเผื่อใครที่ยังไม่ได้ตามข่าวนะครับ ผมมาสรุปให้ฟังง่ายๆอ่ะเรื่องราวนะครับเริ่มต้นที่ผู้ใช้ท่านหนึ่งนะครับ ได้สั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งนะไม่บอกแล้วกันว่าเป็นค่ายอะไรนะครับเพื่อนๆเขาก็สั่งอาหารตามปกตินี่แหละเหมือนพวกเราเวลาสั่งอาหารเนี่ยแล้วทีนี้เนี่ยที่บ้านเขาเนี่ยอาจจะมีคนแก่นะครับผู้สูงอายุนะซึ่งอาจจะป่วยเป็นอัมพฤกษ์หรือว่าไม่สามารถที่จะเดินเคลื่อนไหวได้นะครับเขาก็เลยโน้ตให้ไรเดอร์นะครับไปส่งที่หน้าบ้านของเขานั่นเองนะเรื่องราวก็ประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่านะครับเมื่อสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไรเดอร์เนี่ยก็ทำการไปรับอาหารนะครับรับอาหารเสร็จแล้วก็มาส่งที่น่าจะเป็นหน้าบ้านของผู้ใช้ท่านนี้นะครับนะส่วนเรื่องราวระหว่างการเดินทางเนี่ยไม่ทราบว่าเขาคุยอะไรกันหรือไงนะครับแต่ว่าแชทที่เขาเอามาโพสต์นะครับก็คือลูกค้านะครับที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็เม้นเม้นโพสต์ไปในช่องแชทของแอปพลิเคชันนะเขาก็บอกว่าขอโทษนะคะ เขียนโน้ตไว้ที่หน้าบ้านสั่งให้คนแก่ทานค่ะอะไรประมาณนี้ส่วนครับพี่ไรเดอร์ท่านนี้นะครับเขาก็ตอบว่าเป็นคนแก่เนี่ยเดินได้ไหมครับนะผมเนี่ยวางอาหารไว้หน้าลิฟต์ชั้นหกนะครับถ้าถ้ามารับอาหารหรือว่าเดินมารับไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องกินนะโอ้โห พี่คนขับคนนี้ก็พิมพ์ไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ได้ทำการส่งรูปนะครับส่งรูปอาหารที่เขาวางไว้เนี่ยบนเก้าอี้นะน่าจะเป็นหน้าลิฟต์ของน่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรืออะไรสักอย่างนะครับด้วยลักษณะนี้นะคนขับเองก็จบงานไปเลยครับไม่มีข้อความอะไรต่อเลยนะครับเกิดนะครับเป็นดราม่าที่ร้อนแรงมากในวันนี้นะผมคิดว่าน่าจะยาวยาวยาวกันไปเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันนะครับผู้ใช้ท่านนี้นะครับก็เลยมาโพสต์ในกลุ่มของเอ่อไรเดอร์ค่ายค่ายนี้นะครับว่าถ้าสั่งของในแอปพลิเคชันแล้วบ้านเราเนี่ยเป็นคนแก่เดินไม่ได้ไม่สะดวกลงไปรับของนะถ้าเขาเดินลงไปได้เนี่ยจะเขียนไว้ทำไม นะเจอแบบเนี้ยโคตรเสียความรู้สึกเลยลิฟต์ก็มีให้แล้วทำไมต้นโพสต์นี้ก็โพสต์ลงไปแบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยก็มีคอมเมนต์แตกต่างหลากหลากหลายมากมายนะใครที่ไปตามอ่านก็จะแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับฝ่ายที่ลูกค้าเนี่ยก็เม้นถล่มไรเดอร์ว่าเอ้ยทำไมอ่ะฉันสั่งอาหารแล้วทำไมคุณเนี่ยมาบริการไม่ได้หรอแค่ขึ้นลิฟต์มาส่งหน้าห้องเนี่ยไม่สามารถที่จะมาส่งให้ได้หรอแค่นี้เองเออ ฝ่ายไรเดอร์ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับก็จะมาว่าเอ้ยผมเนี่ยขี่รถไปส่งอาหารให้คุณรออาหารให้คุณแล้วทำไมอ่ะลงมารับข้างล่างเนี่ยไม่ได้เหรอเออ การบริการไม่ใช่ขี้ข้านะอะไรประมาณนี้นะครับเสียงก็เป็นสองฝ่ายนะครับก็มีทั้งลูกค้านะครับที่เห็นใจไรเดอร์นะครับแล้วก็ลูกค้าที่ไม่ได้สนใจไรเดอร์ว่าเออเขาต้องขับรถอะไรยังไงนะครับต้องเดินขึ้นไปส่งครับการบริการก็คือบริการครับไม่ว่าจะยังไงอาชีพนี้ก็คือการบริการนะส่วนไรเดอร์ก็อย่างที่ว่าก็ตอบโต้กันไปกันมานะครับเรื่องนี้ก็ ไม่แน่ใจว่ามีจุดจบมีจุดบทสรุปยังนะครับว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูกนะก็ช่วงประมาณสักหัวค่ำนะครับเอ่อพี่ลูกค้าท่านนี้นะครับเขาก็โพสต์ว่าปอลอนครับปัญหาเรื่องไรเดอร์เนี่ยประเด็นที่เราประเด็นเนี้ยเราจบนะครับตั้งแต่เขาขอโทษโพสต์ในกลุ่มขอโทษในกลุ่มแล้วนะครับว่าในกลุ่มไรเดอร์นะครับก็มีคนแคปมาให้นะครับแต่เราไม่ได้ตอบเขานะเพราะว่าโพสต์เนี่ยถูกลบไปก่อน เรายินดีรับคำขอโทษนะคะที่เราเนี่ยพูดไม่ดีต่อเขาแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะอยากให้อยากให้พี่ไรเดอร์เนี่ยพัฒนาการทำงานการบริการแล้วก็อารมณ์นะครับเพื่อจะไม่เกิดปัญหาแบบนี้อีกอ่าพี่ผู้หญิงก็ค่อนข้างที่จะใจดีนะครับมีเมตตาแล้วก็ไม่เอาความอะไรทั้งนั้นนะครับก็เรื่องราวนี้ก็น่าจะจบแบบนี้นั่นเองนะเขาก็ขอโทษขอโพยแล้วนะครับส่วนใครที่เป็นทั้งลูกค้าแล้วก็ไรเดอร์เนี่ยคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์มาบอกกันลองคอมเมนต์มาบอกนะครับว่าถ้าเป็นตัวคุณเนี่ยคุณจะทำอย่างไรนะโอเคถ้าคลิปนี้อยากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ